100 NPR 115 โบ HX 40
เออแม่ดูเลยแค่ปั๊มลมเลยกัน
ปั๊มลม เบรกทิฟฟี่มีครบ เทอร์โบอินเตอร์ เบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เบิ้ลเบิ้ลให้ฟังเสียงหน่อย โอ้แจ๋ว
นู่น ที่ผมเห็นเล็บเลยนะนะผมซื้อบ้านมานะ ก็หมานี่แหละ
เออ
ตู้แล้วก็หมาขอกันดูเนี่ย
รถดำสวยๆครับ115กระบะดำ เจ้าของรถไม่อยู่ขออนุญาต เจ้าของรถด้วยนะครับ สวยจัด ต้องขอถ่ายคลิปหน่อย
อันนั้นรอด
<laughs>
โอ้รอด มันไม่มีเตอร์นะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีเตอร์
อ๋อไม่มีเตอร์
ไม่มีเตอร์
รถหล่อครับวันนี้มาเจอก็ต้อง ขออนุญาตเจ้าของรถ ถ่ายคลิปหน่อยนะครับ เอาหลังเป็นฮีโน่อะ ก็83สวยๆอันนี้ไม่ได้ล้างครับแต่ รถดูเลี่ยมอยู่
โอ้ย เออของไอ้
อ๋อ หล่อๆครับ NPR 115ดูภายในหน่อย โอ้ภายในยังเยี่ยมอยู่เลยครับ สวยงาม น่าขับครับภายในเหมือนรถใหม่เลย แหม แจ๋วเลยครับ อันนี้ได้ชม คร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ